ฮัลโหล
สีเขียวเลย
เพื่อนตอนนี้เราก็มาอยู่โผล่กันที่แหลมสัก แหลมซอกอ๋อ <laughs> ต้องใช้วุ้นแปลภาษา แหลมศอกนะฮะเราก็มาขึ้นเรือจะไปที่เกาะหมาก แต่ว่าเราไปเกาะหมากโดยใช้เกาะกูดเอ็กเพรสนะฮะ ตอนนี้นี่บรรยากาศนะครับของวันอาทิตย์
วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์วันนี้
ก่อน วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์วันก่อนสงกรานต์นี่ขนาด
ระวังระวัง
ขนาดยังไม่สงกรานต์คนยังเยอะขนาดนี้เราสงกรานต์คนจะเยอะขนาดไหนแม่ นะฮะตะกี้ก็ได้แผลมาหนึ่งแผลแล้วนะจ๊ะ
ฮ่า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 
ตะกี้นะฮะรถ Fast and Furious นะฮะได้แผลมาหนึ่งแผลช้ำเลยแม่
ได้มาแล้วเนี่ย
จารึกนะฮะวันแรกนะฮะ
มันจะต้องเป็นเลือด่มาแน่นอนเดี๋ยวคอยดู
นี วันแรกเคลมประกันแป๊บไปเขาเริ่มไปกันแล้วเดี๋ยวเราไปต่อแถวนี่ก่อน Let's go
แบกของค่ะ
Let's go ไป
โทษนะคะ ลงให้หน่อยค่ะ
เราจำลองว่าเป็นคนจริงนะฮะมาแม่ เอาหน้าเอาหลัง เอาไปเลยเร็วๆจ่าย จ่ายแล้ว <laughs> ดูคุณนายนะครับกว่าจะเลือกพอมีที่นั่งก็นั่งช้านะครับ
ไม่ได้เอาครีมกันแดดมาครีมกันแดดอยู่ในกระเป๋า
นี่พ่นเนี้ย
อ๋อเอามาใช่ไหมมา
เจอละร่มชูชีพ
เสื้อชูชีพเสื้อเสื้อเสื้อชูชีพภาษาอังกฤษว่าอะไร
เสื้อชูชีพตอนนี้เราก็มาถึงกันที่บนเรือแล้วนะครับของเกาะกูดเอ็กซ์เพรสนะฮะ บรรยากาศนะครับก็คือมีที่นั่งสองชั้นนะครับเป็นมีแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่านั่งนานนะครับใครสนใจส่วนใหญ่เราก็จะซื้อของหลายบริษัทแต่เราเลือกของเกาะกูดเอ็กซ์เพรสเพราะว่ามันไปแวะเกาะหมากก่อนนี่อันนี้ก็คือบรรยากาศ ฮะก็นั่งได้เนาะคุณนายเขาก็ story เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นทะเลใสๆเลยวันนี้ยังไม่มีมรสุมก็ขอให้มันไม่มีเนาะ
ง่วงนอน
รอดูบรรยากาศนะฮะเพื่อนๆบุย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 วันนี้เราก็พกสเปรย์มาด้วยนะครับไม่ได้สปอนเซอร์แต่ก็รอสปอนเซอร์อยู่นะคะ
อุ้ยอันนี้ใช้แล้ว
อะไร
จัดมาเลยจ้ะ
ไอ้ยา
เธอไม่ลง story หรอ
ไอ้ยา นี่ติดสติ๊กเกอร์ตอนนี้เขาก็จอดแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอ รอลง รอลงท่านะครับผม
ไม่ได้แล้วพี่
เกาะหมากนะฮะ
ใส่ละ
แชมนะฮะอยู่กันที่เกาะหมากแล้วนะฮะเซส
<laughs> ใช่
ตอนนี้ไปแล้ว พี่ นะครับทางโรงแรมเขาก็มารับกันด้วยสองแถวสุดเฟี้ยวฟ้าวอีกแล้วนะครับผม
ใจ
แต่ก็เฟี้ยวฟ้าวอีกแล้วนะครับ Welcome ding Hey sis Check in
ติง้
เย สีเหมือนน้ำเก๊กไว้เป็นอันมิตรหมายว่า <laughs> อะ
มันคือน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเก๊กฮวย
ไม่ใช
ไม่ใช่หรอฉันจำอะไรตะกี้เขาถามน้ำอะไรเขาบอกอยู่
่ นี่อันนี้น้ำอะไรอะคะ
มะตูม
แล้วเธอจะตะคอกฉันทำไมเมื่อกี้เธอบอกว่าน้ำเก๊กฮวย
เธอ จะได้ active รสชาติเป็นไงบ้างคุณก็โอเคสดชื่นนะ
ก็ดี
Yeah
กินครั้งแรกก็ถือว่าดี
yes sir
<laughs>
Sure.
ได้ไหม แต่ว่ามัดผมอยู่
ได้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 โอเคเลย so good so good
ไม่มีกระจกอะ กระจกอยู่ไหนอะ
อ่ะดูในนี้อ่ะดูในจออ่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์เราก็จะได้เอาอันนี้ไปไง
นี่นะฮะดูในจอนะครับ ว้าว เราอุ้ยมีน้องหมามาต้อนรับ สวัสดีครับ มาเหยียบบนเกาะไม่ถึงสามสิบนาที เสียตังค์หมวกสองใบเลย
ไปค่ะ กดไลค์ที่ story แล้วก็ทำเค้ก
นี่ อันนี้น่ารักอ่ะเดี๋ยวต้อง
ขโมยกลับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> เราเล่นนะทุกคนเราไม่ใช่คนแบบนั้น
แอร์เย็นไหม
เย็น
เย็นกว่า
เสมอไหร่เราเล่นเย็นเย็นเย็น
ดีไหม
ตอนนี้เรายังไม่ได้กินอะไรเลยแต่ก็บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวจะไปตรงของกินซะหน่อยว่ามีอะไรให้กินไหมนะตรงนู้นสวยนะครับตรงนู้นจะเป็นหาดแบบมีทราย มีรังนกด้วยรังนกเป็นแบบรังนกน้ำทะเลใสมากนะฮะนี่ นะฮะนี่ทราย ทรายละเอียด
มันมีลูกอะไรด้วยก็ไม่รู้อะ
ใช่ละเอียด
ดูรองเท้าเราบอกเปิ้งเลยนี่
ใช่ บ้านไม่มีครับต้องมาที่นี่เท่านั้น ต้องจ่ายให้แล้ว ตรงจุดเคาน์เตอร์จะอยู่ข้างบนเนาะเป็นแบบรีแลบรีแลบเซชั่น yeah
Reception
และแล้วเกาะหมากมื้อแรกเราก็ได้กินที่ร้าน Lazy Day ก็คือที่นี่แหละเป็นกระเพรานะครับเป็นเต่า เต่ากำลังเดินขึ้นมาจากบนทะเล มาพร้อมกับปลาหมึกส่วนอีกจานหนึ่งนะครับก็เป็นเต่าและกุ้งนะฮะเต่าและกุ้งนี่นะครับพร้อมกับแพ็กเกจสุดน่ารักนะฮะกระเป๋า
แล้วเรา
Lazy Day
ฉันแอบได้ปะว้าย
อุ้ย สดๆเลยเพื่อนกุ้งปลาหมึกเด้ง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 เอามา เสียไปตัวหนึ่งเลย <laughs> อดแหละ <laughs> ดูวิธีกินวิธีกินของคุณนายเพลงนะฮะเขาแยกกะเพราออกมา
ได้กุ้งสิบตัว
เขาแยกกุ้งออกมาเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่แยกกะเพราออกมาเลย
ได้กุ้งสิบตัวเลยนะเธอ
กุ้งสิบตัวเลยนะเนี่ย
ฉันรู้สึกว่าจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นกุ้งเยอะขนาดนี้คือเมื่อไหร่
อืม อืม อืมอืมเต่าได้ตายไปแล้ว
อร่อยไหม
อืมเอาละขอตัวไปกินก่อนนะอร่อย มอเตอร์ไซค์ อะไรนะสามร้อยบาทฮันเลต <laughs> นะครับเราก็จะไปด้วยพายะ มีมี มีรถกอล์ฟ ก็เลือกเอา ใครมาเยอะก็ไปรถกอล์ฟตรงนู้นราคาไม่ได้ถาม
อยากไปรถกอล์ฟ
ไม่มอไซค์เพราะว่าเราจะเน้น activity เดี๋ยวเราจะมานะครับดูว่าบนเกาะหมากวันนี้เราจะไปกันที่ไหนกันบ้างนะครับผมพร้อมแล้วเพื่อนๆลุยไปพร้อมกันไปด้วยกัน let's go ชวบจุดแรกนั่นก็คือทางเข้าโรงแรมนะครับผมมันจะเป็นต้นเอ่อหมากไหมต้นหมากที่มันเรียงตัวกันสวยมากอยู่ข้างหลังนะครับ ใครมาเนี่ยมาถ่ายรูปแล้วใช้เลนหลังละลายละลายสวยนะครับถ่ายออกมาสวยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยดูดิโอ้โคตรสวยอ่ะท้องฟ้าวันนี้สีสดใสสีน้ำเงินนะ
ถ่ายรูปฉันเนี่ย
อ๋อ หมวกนิดนึงให้มันเห็นหน้า สวยมากจริงเพื่อนๆนี่นางแบบของเรานะฮะคุณนายเพลง
เย้
เย้ let's go จุดแรกนะครับผมไปต่อ จุดที่สองมากันไม่ไกลนี่เลยกับต้นมะพร้าวสูง ขนาดนี้สุดยอดเพื่อนๆนี่มาถ่ายตรงนี้นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยสวยนะฮะเอมันเป็นเนินตรงแบบ ตรงยาวฮะเออระวังรถเพลงไปแล้วครับ มีคนมาแล้วครับมาแรงแซงทางโค้งนะครับผมตอนนี้ขับแรลลี่มาแล้วไปครับผมไปครับผมไปครับผมไปสุด
มาเร็วถ่ายตรงนี้แล้วคน
สุดยอดสวยตรงนี้สวย very good very good นี่เพลงแล้ว ว้าว แนะนำเสร็จแล้วไปต่อกันที่ที่สาม let's go ขับมาแป๊บเดียวนะครับน้ำมันก็จะหมดเพราะว่าที่พักไม่ได้เติมให้นะครับต้องมาเติมเองเราก็เลยต้องมาหาเติม ริมข้างทางเขาบอกริมข้างทางมีหมดนะมันก็พยายามหา
ไม่งั้นเราก็ต้อง
ทุเรียน ทุเรียนที่นี่โลละเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
ดูหน้าดูหน้า หน้าใหญ่กว่าทุเรียนอีกว่ะ จ่ายตังค์
จ่ายตังค่ะ
เดี๋ยวนะเอาเป๋าตังค์มาเปล่าวะ โอนได้ไหมพี่
ออนได้
เออโอนก่อนต่อเงินสดน่าจะอยู่ที่ห้อง ช่วยเรียบร้อยเติมน้ำมันหกสิบบาทเรามาดูกันว่าจะขึ้นกี่ขีด ตะกี้ตะกี้มันหนึ่งขีดตะกี้หนึ่งลิตร
อันนี้คือเราเติมเต็มถังหรือว่ายังไง
หนึ่งลิตรหนึ่งลิตร ไม่เต็มหนึ่งลิตรหนึ่งขวด
เราดูยังไงอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
อ่า ไม่ขึ้นเลย แต่ถือว่าเติมไปละถือว่าเติมไปละโอเค
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้หมดตอนไหนก็มาเติมใหม่
ไปเดินทางกันต่อได้แล้วค่ะ
แรมจุดที่สามนะครับเป็นป่าสนนะครับโอ้ย
ป่าสนอะไรนี่มันต้นยางพารา
อะ เออ <laughs> ติดอยู่เมืองเหนือมาเยอะอะกาอันนี้ก็จะเป็นต้นยางพาราสวยไหมเพื่อนๆสวยอยู่นะสวยทุกที่แหละเพราะว่ายางพาราส่วนใหญ่แล้วมันจะเขียวนี่ ขับมาเหอะเดี๋ยวมันก็เจอสักที่นึงนะฮะแต่ว่าเราสังเกตเห็นมันเขียวอ่ะเออจะถ่ายรูปสวยแน่นอนโอ้ very good เลยสำหรับใครที่เบื่อทะเลมาถ่ายตรงนี้ได้นะครับแต่ที่นี่มี จี พี เอส ให้ดู นี่ ขาตั้งกล้องไว้ใต้เบาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขาตั้งกล้องไว้ใต้เบาะ
ได้
วันนี้เรามาที่เดอะมาร์ค ตราด ข้างหลัง มีพนักงานต้อนรับดีเลยแต่ว่าเรามาเพราะว่าเรามาหิวกาแฟ เนาะเราหิวกาแฟแล้วมาหาอะไรกินกันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นพิกัดที่
ที่สี่ที่ห้า
สี่ พิกัดที่สี่
สี่หรือห้า
ในพิกัดที่สี่ละเป็นจังไหน นี่เป็นกระด้งนะครับขอบคุณดีนะ
เหมือนคุณเลย
ทำท่าบินดิทำท่าบิน เออเหมาะเลย อันนี้เป็นขนมโอ้มีเยอะเลย แอมนี่ ดูดิถ้าถ่ายออกไปแบบโคตรสวย
ใช่
เหมือนแบบไม่ใช่ประเทศไทยเลย
เหมือนอยู่อะไรเหมือนอยู่เวียดนาม
เหมือนอยู่อ่ามันดิฟดิให้เครดิตเขาหน่อย
จริงๆเหมือนอยู่เวียดนาม ไม่เหมือนอยู่เวียดนามเหมือนแบบอารมณ์ไปนอนแบบซาปา
อยู่เวียดนามเหรอ อืมตอนกลางวันก็จะร้อนๆหน่อยแต่ว่าสวยนะครับใครที่อยากจะมาแบบฮันนีมูนแบบเนี้ยเออแนะนำ มุมหันไปสู่ ท้องทะเลอันไกลโพ้นโคตรร้อนเลยนั่งตรงนั้นอะแม่เขาก็จะมีการทำ info <laughs> ทำ info นะครับให้น่ากินผ่าน iPad ตบเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะชิมให้ก่อนนะคะ <laughs>
ได้แล้วนะครับเมกาโนของที่อะไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือได้จะได้รู้มุม
แหม
นี่นี่มาที่มาที่มาที่มาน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 ี่
แหมทีตัวเองที่รู้มุมนะ
มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
ทีตัวเองอะรู้มุมนะ
มานี่มานี่ แท้แท้
<laughs>
แล้วฮะเมกาโน่นะครับอืม แต่ถ้ามันอัดน้ำแข็งเยอะกว่านี้ก็จะดีเนาะ จะได้ มะม่วงปั่นก็ได้แล้วนะครับนี่มะม่วงเขาจัดสวยนะมะม่วง mango กับ ทะเลเดอะซี
ฟ้าบ
อืมเพราะ
อากาศร้อนดีจะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้ชิดกันมากค่ะ
อืม
รับรองว่าไม่ทะเลาะ
นี
เพราะว่าไม่ได้ตัวติดกันเลย
่
<laughs>
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่พิกัดที่ห้ากันเลย let's go ม รอปรับแสงนะครับ เรามาแล้วจุดที่ห้านะครับผมพิกัดที่ห้านั่นก็คือแหลม
ใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็หลงมานะเอาจริง
แหลมอะไรวะ
แหลมอะไร
ไม่รู้อ่ะลืมชื่อ
แหลมแหลมกระโดนแหลมกระดันอะไร
แหลมกระดุมกระดุม
กระดูน
กระดุม เห็นทะเลแล้วก็เห็นเกาะหมากที่เหลือ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมาะมากสำหรับการมาถ่ายรูปเช็คอินช่วงเย็น แต่เรามาบ่ายสามนี่
ใช่
เป็นไง งาม เฮ้ยอย่าไปนะ แท้ๆพิกัดที่หก ใช่ไหมพิกัดที่หกเราก็มาแวะอยู่ร้าน ซุ้มเครื่องดื่มอยู่ข้างทางนะครับ คุณนายนั่ง สบายคุณนาย
หมดสภาพ
หมด เรียบร้อยเขียว
ของเป็นเพศกันจริงๆเอออย่านะมันจะดีมากเลย
ปะทะชัง <laughs> นี่ ผัดเชิญ
สดชื่นเลยไหม
น้ำแข็ง เต็มเต็ม ถ่ายลูกค้าหน่อยนะครับฮัลโหล ไม่สนใจเลยลูกค้า แล้วใส่ทำไมเป็นงานเป็นการเพลง
ไม่ก็เดี๋ยวเราก็จะได้หิ้วไปไง
ก็เดี๋ยวค่อยขอถุงทองใช่
น้ำมะม่วงต่อด้วยน้ำแตงโม
เออ
ตอนกลางคืนจะกินน้ำมะนาว
น้ำทุเรียน
อืม
อืม
ดูสีดิ ดูสีสิ
อืม ใช่
โอ้นี่มันบักแตงโม
แตงโมแตงโม เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ เดี๋ยวขอชิมน้ำแตงโมจากคุณนายก่อนนะคะ
เป็นไง
แตงโมสด จากสวน ว่าไปพี่เขาก็หัวเราะไป
<laughs>
เนาะอื่นปั่นละเอียดจนเละ หมายถึงอร่อยไงหมายถึงมันดีแล้วมันมันดูดใช่คือมันมัน
ไม่พี่แต่มันต้องดี ถ้าปั่นมันก็ต้องเละไง
ใช่มันมันดูดง่ายผมชอบมันเหมือนแบบเปื่อยดีอะเหมือนเนื้อเปื่อย
มันไม่ได้เป็นเกล็ด ของฉัน
อืม